สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ วันนี้นะคะ อาจจะพูดภาษาจีนไม่ได้ วันนี้ก็ขอเป็นอาหมวย หมวยน้อยหนึ่งวันนะคะ ทุกคนดูสิ <laughs> อันนี้ไม่เคยแต่งแบบนี้นะคะทุกคน ปีนี้ปีแรกเลย เนี่ยแม่ทำผมมาค่ะทุกคน ดูสิ ได้พอได้ไหมอะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนจะได้หรือว่าเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวนั่นเอง ทุกคนคะ เราตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราไม่เคยใส่ชุดอันนี้ อย่าหมั่นไส้เรานะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยใส่จริงๆ เราใส่ครั้งแรก ดูสีผิวเราสิ เข้ากันไหมล่ะ กับชุดสีแดง ก็มวยนี่ค่ะ <laughs> พอหมวยได้อยู่นิดนึงนะคะทุกคน นี่เราก็จะไปเที่ยวงานตรุษจีนที่กาดหลวงนั่นเอง ซึ่งแม่เตรียมตัวเรียบร้อย ตื้อๆ รอคนนู้นนะคะ รอน้อง วันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด แล้วก็สามารถไปประมาณทุ่ม 2 ทุ่มได้เนาะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าก็ได้ เพราะว่าเราตื่นสายได้ ถ้าเราตื่นสายได้แล้วก็ไปช้านิดนึงก็ได้ ถ้าไม่ตรงกับวันหยุดเราก็จะไปเช้ากลับเช้านี้นะคะ เพราะว่าเราตื่นตี 5 ทุกวัน ซึ่งน้องวอนเนี่ย ตื่นพร้อมแม่นะคะทุกคน ตื่นพร้อมแม่แล้วก็ไปที่ทำงานแม่ แล้วก็ค่อยไปโรงเรียนนะคะ น้องตื่นตี 5 ทุกวัน ตื่นตามแม่เลย เก่งมากเลยนะคะ น้องบอลนี่เก่งมาก ดูทรงผมสิ มันก็ยังไม่ชินอะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ปล่อยผมตรงนี้นิดนึง เอาตรงนี้นิดนึง <laughs> เล่นๆ นะคะ ก็น้องบอลก็เลยไปกับคุณแม่นี่แหละ ตอนเช้านี่ โอ้โห เรานี่ชุลมุนวุ่นวายมากนะคะทุกคน ซึ่งตอนเช้าต่อถึงประมาณ 8 โมงนี่ ไปถึงที่ทำงานนี่ ไม่มีเวลาแม้แต่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำเลย ไปถึงที่ทำงาน ไปห่อเกี๊ยว เกี๊ยวทอด ทอดเส้นข้าวซอย แกงข้าวซอย ทำน้ำหมูตุ๋น แต่ละคนเราก็แบ่งหน้าที่กันไปนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยมาเล่านิดนึง เรื่องของเรื่องก็จะไปงาน ตอนนี้ว่างอยู่ แล้วก็ สำหรับแม่แล้วนะคะ เราโชคดีมากที่เรามีเจ้านาย เจ้านายใจดี เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เราไปทำงานที่ไหนเนี่ย ถ้าเราเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนี่ เจ้านายดีนี่ สุดยอด สุดยอดนะคะทุกคน ก็ขอบคุณเจ้านายและขอบคุณน้องๆ นะคะ เราก็เป็นพี่ใหญ่ <laughs> เป็นพี่ใหญ่ของเขานั่นแหละ เราก็เป็นพี่ใหญ่ละ แล้วก็เราก็อยู่กับเจ๊มาก็นานแล้วเนาะ ทุกคนรู้ปะ 18 ปี อ่าฮะ ประมาณนี้นะ แล้วก็แม่อยู่ตั้งแต่แม่เป็นสาว แต่งงาน มีน้องบอล ตอนนี้น้องบอลย่าง 13 แล้วนะคะ อยู่ตั้งแต่เป็นสาว มีสามี มีลูก ตอนนี้ก็อยู่กับลูกสองคน โอ้โห ทำไม 18 ปี ชีวิตของดิฉันนี่ สารพัดมากมาย อะไรหลายอย่าง เยอะแยะไปหมดนะคะ โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้นี่ก็คือไม่ได้ง่ายเลย ไม่ง่ายจริงๆ ต้องบอกตัวเองว่า สู้ๆ นะ สู้ๆ นะ เพื่อลูก เพื่อลูก ลูกรักของแม่ เพื่อลูกก็ทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน จะล้มลุกคลุกคลานอะไรก็ต้องทำให้ได้ เอาให้ได้เลย แต่ก็ทำได้จริงๆ นะ ทุกวันนี้เราก็โอเค อยู่กันแค่สองแม่ลูกก็มีความสุขดี แล้วก็แม้แต่เราไม่มีเงินทองมากมายอะไร แต่เราก็ผ่านไปเดือนใดเดือนนั้นได้อยู่นะ ค่าห้อง ค่ากิน เลี้ยงลูก สำหรับผู้หญิงเราอะเลี้ยงลูกได้ ดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นหนี้ แล้วก็ส่งตังค์ให้พ่อแม่ได้นิดหน่อย คือเยี่ยม เยี่ยม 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 ฉันบอกขอบคุณนะตัวฉัน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ฉันเก่งมากเลย ใช่นะ ฉันเก่งมากเลย ฉันผ่านมาได้ทุกอย่าง จนมาถึงวันนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ดิ้นรนว่าเราจะมีเงินทองมากมาย ถ้าเรามีเงินทองมากมาย หรือว่าในครอบครัวเราไม่เข้าใจกันนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจกันก็คือไม่มีความสุขเลย แต่ ณ ขณะนี้เราก็ไม่มีความทุกข์ อันนี้ก็คือดีแล้วชีวิตนะคะ มันอาจจะมีเล็กน้อย ความทุกข์เข้ามา กระทบเล็กน้อยอย่างเงี้ย คือกระทบเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราก็ต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว มีดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไปนะคะ อันนี้คือชีวิตมนุษย์ของเรา แต่ว่าถ้ามันมากเกิน อะไรยังไงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้โอเคละ เราอยู่กับตัวเองได้หาความสุขให้ตัวเองได้ แล้วก็สำหรับคุณแม่นะคะ ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวย สวยไว้ก่อน ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยแค่ภายนอกภายในเราก็ต้องสวยด้วยนะคะ ถ้าแบบว่า เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเรานี่แหละ ถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงได้ เราก็สามารถดูแลลูกของเราได้ แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าร้องไห้ไม่ได้นะทุกคนร้องไห้ได้ ถ้าวันไหนที่เหนื่อยมาก หรือว่าท้อแท้ในจิตใจ ร้องไห้ออกมา หยุด ถ้าร้องหยุดก็ไปต่อ ถ้าไปต่อเนี่ย ถามว่าวันไหนที่เหนื่อยมากหรืออะไรเงี้ย แล้วก็โทรหาแม่ ส่วนคุณแม่นะคะ โทรหาแม่ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับลูกอยู่แล้วเราก็ดูแลลูกของเราได้ดีอยู่แล้วนะคะเราก็จะโทรหาแม่ เพราะว่าเราอยู่ไกลแม่นั่นเอง ซึ่งเราก็จะถามแม่ตลอดว่าแม่สบายดีไหมวันนี้แม่เป็นไงบ้างอย่างนี้เราก็ถามตลอด คลิปนี้ไปหลายเรื่องแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องชีวิตของคุณแม่นี่แหละ ถ้าว่างๆเนี่ยแม่จะมาเล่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 าชีวิตที่ผ่านมา มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนสำหรับแม่แล้วถ้าในครอบครัวของเรา เพราะว่าแม่เราก็อยู่ราชานเราก็อยู่เมืองไทยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าเราโทรไปทางนู้นสบายดี ก็โอเคแล้ว แล้วก็จะซื้อ ไม่ได้ส่งไปอะไรมากมายหรอกนะคะทุกคนวันไหนที่พ่อแม่ที่แม่ไม่สบาย ก็ส่งตังค์ให้ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆเลย จะโอนตังค์ให้แม่ได้กินได้ใช้ได้ทำบุญนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ ถ้ามีโอกาสได้ส่งของอย่างนี้นะคะ จะเป็นเรื่องโอวัลตินเสื้อผ้าที่แม่ชอบกินมากๆก็คือแคบหมูไร้มัน อันนี้เราส่งตลอด ให้แม่ได้กินตลอดนะคะทุกคน แล้วก็เสื้อผ้าหน้าหนาว อันนี้เป็นสิ่งดีๆนะคะ คุณแม่ก็เชื่อว่าถ้าเราทำดีกับพ่อแม่เราเนี่ย ก็คือชีวิตเราก็จะดีนะ อันนี้เชื่อจริงๆ เพราะว่าแม่เนี่ย เพราะว่าสำหรับคุณแม่แล้ว แม่ก็โทรแม่ก็ดูแลยายของน้องบอนนี่ก็ดีเหมือนกันนะเอาไม่ได้ไปดูแลนะคะ แต่ว่าส่งของให้เดี๋ยวโอนตังให้นะคะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ให้ขาดเราต้องดูแลท่านนะคะ แม้แต่ว่าเราอยู่ไกลอย่างเงี้ย เพราะว่า เราเข้าใจว่าตั้งแต่เรามีลูกมา แม่ก็คงรักเราเหมือนเราลูกรักเหมือนเรารักลูกของเรา เนี่ยประมาณนี้ ลูกของเราเนี่ยเรารักมาก อะไรดีๆ ซื้อให้กิน แม่ของเราก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ ตอนเราเด็กๆนะคะ แม้แต่ว่าเราไม่ค่อยฐานะไม่ร่ำรวยอะไร แต่แม่ก็รักได้ดูแล การดูแลเอาใจใส่เนี่ยคือสำคัญมากๆสำหรับตั้งแต่เด็กๆจนโตขึ้นนะคะทุกคน เวลาไม่สบายหรืออะไรเนี่ย รู้สึกว่าแม่เราเนี่ยดูแลเอาใจใส่มากๆ แล้วทีนี้เราก็มาต่อนะคะ เพราะว่าเราได้รับที่แม่เราได้ดูแลเรามาอย่างดี แล้วก็มาดูแลต่อน้องบอลได้อย่างดีเช่นกันนะคะทุกคน ทุกวันนี้สำหรับแม่แล้วแม่ก็ว่าเออน้องแม่ก็ทำเต็มที่ดูแลน้องเต็มที่แล้วนะคะสำหรับคนอื่นมองยังไง แม่ไม่รู้สำหรับแม่โอเคแล้วค่ะ แล้วก็อะไรเนี่ยคิดยังไม่ออกเลย ไว้คิดออกแล้วค่อยมาต่อกันอีกนะคะ ทุกคนแม่จะไปเที่ยวกันนะคะ แม่ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันต่อต่อต่อไป บ๊ายบาย